สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับต้อนรับสู่เล็กพาชิมพี่น้องครับวันนี้ครัวเคลื่อนที่แล้วพี่น้องครับร้านได้ก็ยังไม่เรียบร้อย แต่วันนี้คืออยากจะทำเมนู แกงเผ็ดเครื่องในวัว นี่เรามีวัตถุดิบเลยที่พี่น้องอุตส่าห์วิ่งไปห้าเพื่อความสุขของพี่น้องนี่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 ครอบดองนั่นก็เลยครอบดองปลาปลากิริวนะ นี่แหละเนื้อแต่นี่ที่ นี่แหละที่หัวใจ ทรายนะครับบางส่วน ปอดอืมแต่ที่พี่น้องครับเอหมดนี่ อันนี้ไต สุดๆต่างไปพี่น้องทีนี้ตามกันไปดูนะครับตามไปชมกับว่าเล็กพาชิมปลาไปปรุงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราหั่นกัน นี่มาเลยตัวนี้มั้ง นะครับ นี่เครื่องผสมต่างไร่แล่นี่มีพวกข้าข้าบานพี่น้องเขาจะร่ม ไกลกระเทียมเอกกีนูนี่ผักชี อ่านี่ใบใบรานะครับ อ่าสักเดียว หั่นเนื้อก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวมาแซ่บกันครับอเล็กมือนี่มือพิเศษแล้วจัดให้ลงตัวเลย เสร็จแล้วก็พาไปหุงข้าวหม้อดินกัน กินกับแกงเผ็ดเครื่องในวัววันนี้นะครับตามกันไปตลอดคลิปว่าจะลงเอยแบบไหนแซ่บหรือว่าร่อยได้ฟิลกันนั้นไหนเดี๋ยวอเล็กพาไปทำพาไปปรุงครับพี่น้องครับ และที่ครับพี่น้องครับนี่กำลัง ก่อตั้งไม่แล้วพี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจบอกว่าสู้ๆเกี่ยวกับสู้ไม่ท้อยอะไรกว่าชิมสู้ไม่ท้อยครับพี่น้องครับ ปลายเลยพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวหั่นเนื้อก่อน เครื่องในนี่เครื่องในนี่ตัวนี้คือเขาเรียกว่าครบดองติดครบดองเหมือนกันกับปลากิริกัว หัวใจกับหัวใจนี่หั่นหัวใจกันก่อน ต่อยกับพี่น้องกับนี่ต่อย ทรายกับพี่น้องกับทราย เสร็จเรียบร้อยนี่กับพี่น้องครับไอ้เอื้อถูพี่น้องเออแต่ได้เจียดหัวก็บอไปเอา นะ ตามกันไปดูนะครับสักเดียวแกงกันเลยไม่รอจ้าพี่น้องครับ อ่าเหลือเกินเหลือเกินพี่น้องตาเติบ เอามาพี่น้องครับอะไรป่าชิมมาตเนอร์เมนู แกงเผ็ดเครื่องในวัวนะพี่น้องครับวันนี้ จุดแขวนก่อน หยกนี้หยกข้าวข้องแพงพี่น้องต้องประหยัดกัน อืมเราก็ใส่ใส่ต้านก่อนนะพี่น้องครับให้มันติด อืมใส่ก่อนย่ายไปประคองไว้ก่อนอืม เราไฟติดพี่น้องครับเราก็มาทำการปรุงกันเลยแรงไฟกันนะพี่น้องครับเราจะได้ปรุงกันเลยเอามาพี่น้องครับไฟติดแล้ว ตั้งกระถาเลยครับ เอาเนื้อลงครับ เอาลงเอาลง เราร่วนก้อนพี่น้องครับก่อนจะใส่เครื่องครับพี่น้องครับใส่เครื่องกันเลย อืมเครื่องแกงเผ็ดครับพี่น้องครับใส่ได้มากอืม เอาไว้เผ็ดไปเลยเครื่องเผ็ดก็บอกแกงเผ็ดก็คือใส่เครื่องเต็มสี อ่าตามด้วยกะปิพี่น้องครับอืม ละลายเครื่องพี่น้องครับละลายเครื่อง ใส่น้ำกันเลยพี่น้องครับ แกงเป็ดพี่น้องก็ต้องใจน้ำมากสักเดียวก็เราเชื่อเลยว่าน้ำเนื้อน้ำวัวออกมากัน อ่าเนี่ยกำลังดีแล้วสักเดียวก็พอว่าเดือดปุ๊บน้ำวัวก็ออกมากันนะครับก็พี่น้องครับเราใส่ก้อนได้เลยก้อนหลวงหน้าเลย ครับวัวก้าวัวก้าอืม อ่อนยิบเลย อืม ใส่ลงไปปานนั้นเลยพี่น้องครับอืม เลยครับใส่คือตบเลยอืม อืม หัวเทียมพี่น้องครับหัวเทียมเทียมไทย ตบใส่ไปเลย อืม รากผักชีครับพี่น้องครับ เอาแต่รากตบๆเลย ลูกโดดพี่น้องครับลูกโดด ตบตะกิด ตบเพื่อให้ได้ความเผ็ดเพิ่ม อืม อืม พอเดือดเรามาใส่อันนี้กันคือมาความว่าสุกนะครับกินได้เลยพอใส่อันนี้นะครับนี่ก็ใบราใบปิดท้ายเปือน นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็คืออะไรปลาชิมผสม สูตรไว้ลงตัวไม่แล้วตอนนี้นะครับเกลือได้เราใส่หมดแล้ว สมุนไพรต่างๆเราใส่หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็สักเดียวร้อยเดือดแล้วเรามาปรุงรสเพิ่มเติมกันโดยปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็น้ำปลาหยดลงไปนะครับแล้วก็หอมนั้นแล้วพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับเราก็ต้องรอให้เดือดนะครับเดี๋ยวพอเดือดปรุงคลักๆกันเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับน้ำปลาแล้วก็ปรุงปรุงรสนิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ใบราครับจบตอนนั้นแหละ นี่คือแกงชนิดนี้พี่น้องครับถ้าเป็นปลาท่ารังนี่เขาเรียกว่า jungle เลยครับ jungle curry คือไม่ใช่น้ำถี ไม่ใช่เป็นพวกมันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องเออหอมจาน อ่ากลักกลักเลยพี่น้องเออ หอม ตัวหมู่บ้านแล้วอ้ายแต่ที่เลยพี่น้องครับปรุงปรุงรสเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับพอได้นัวนัวพอได้แซ่บๆพอได้ร่อยร่อย น้ำปลาเล็กน้อยครับพี่น้องครับเพิ่มความหอมอืม เรียบร้อย จากนั้นซับๆเรารอให้พอว่า เปื่อยเลยเรากาประมาณนะพอเปื่อยพอดีก็เดี๋ยวเราใส่ใบรากันเลยพี่น้องครับกาเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ของ เมนู แกงเป็ดเครื่องในวัวพี่น้องได้เลยเดียว อ่าเลยเดียว กรอบดองกรอบร้อยไอ้ เหลือเกินเหลือเกินเออโอ้ย มาครับพี่น้องครับเลยเดียว ไอ้ พี่น้องนึกภาพออกเวลากินชาบุได้แบบนั้นไหม เป็นพวกเป็ดละเดี๋ยวที่เขามาหม้อไฟนี่ก็เหมือนแต่เดี๋ยวกินกันต่างตาเนี่ยต่างเต้าเนี่ยอยู่อะ อืม เป็นสัมผัสได้เลยพี่น้องโอ้มจัง เดี๋ยวเราไปหุงข้าวหม้อดินแล้วเอามากินมาชิมกันตามกันไปตลอดคลิปนะครับ วันนี้ก็จัดเป็นชุดเลยครับพี่น้องครับ แกงก็กำลังเดือดปวดพลาดอยู่บนเตา เราก็มาตัดเวลามาหุงข้าวหม้อดินกันล้างกันก่อนล้างซ่านพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ มาชมกันว่าน้ำระดับไหนนะครับเดี๋ยวเปิดฝ้าพี่น้องได้ชมกันทางนี้ก่อนอ่า เราทำการหุงกันเลยพี่น้องครับกรอบฝ้าหุงแบบโบราณย้อนยุคกันเลยที่พี่น้องหุงฟืน นี่ย้อนให้พี่น้องได้ชมว่าวิถีชีวิตสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราทำกินแบบนี้พี่น้องครับ ร้อยสักเดียวสุกแล้วเดี๋ยวเราทำให้ข้าวมีดังกันชมกันไปตลอดคลิปนะครับพี่น้องครับ นี่เลยความเดือดที่พี่น้องเออจัดโอ้มา นี่เลยกับแกงเผ็ดเครื่องในวัวพี่น้องอ่าโอ้มพี่น้องเออสุกแล้วครับพี่น้องครับสุกแล้วสักเดียวเราชิมกันก้อนเลยอะไรอยากกินแล้วพี่น้องครับนี่คือใบรานะครับพี่น้องครับ เราจะไม่ใส่ลงในกระตานะครับแต่ผมจะชิมแล้วอะไรจะปลาชิมจะชิมแต่ผมโน้มเหลือเกินทนไม่ไหวอ่ะ อ่าใส่ลงไปนี้เลยพี่น้องครับไอ้ใส่ทีเนาะ อืมใส่ลงไปนี่นะครับ อืม ลูกโดดลูกไรอ่า พี่น้องครับมาโรยด้วยกันอ่า อืม อืม เดี๋ยวมันเดียว โรยด้วยกันครับ อืม อืม อืมก่อน โรยจากเปลี่ยวนั้น เดี๋ยวเราไปล้างหม้อดินต่อ เราหุงข้าวหม้อดินเพื่อมากินกับแกงวันนี้ อืมพาพี่น้องมาชมเรื่องหุงข้าวหม้อดินกันต่อนะครับพี่น้องครับตัดบดมาตรงนี้เลยแล้วหม้อเริ่มดำถุยพี่น้องเอออืม อ่าเริ่มไพรแล้วพี่น้องครับเริ่มไพรแล้ว อ่าหน้าแมงเลยครับพี่น้องครับหน้าแมงแล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยข้าวนะครับ สุกแล้วพี่น้องครับสุกแล้วเดี๋ยวเราดงก็เรียกว่าดงภาษาใต้บอกว่าดงแต่เดี๋ยวเราก็ดงข้าวพอแห้งลงตัวเราก็ยกไปชิมกับแกงวัวเลย เอามาพี่น้องครับสุกแล้วข้าวพี่น้องเออ นี่แหละข้าวหม้อดินนะครับ อืมจะเป็นดังไหมเนาะ หอมจัง นี่แล้วก็เรือหุงข้าวหม้อดินคือข้าวดังหอมดินพี่น้องครับเอามาเรากินกับแกงวัวเลย มาชิมด้วยกันพี่น้องครับ มาพี่น้องครับถึงเวลาจะได้ชิมกันแล้วเดี๋ยวเราใส่ใบราเลยพี่น้องครับหรือใบยี่รานะครับใส่รวมเลยเรียบร้อยครับ ก็กินกันบนนี่เลยครับไม่ต้องลงจากเตาเลยพี่น้องเนี่ยเอาปนี้เลยเรียบร้อยแล้วผมราดก่อนมามามาใครกินมาเร็ว อืม อ่า ข้าวกับหอมหม้อดินแบบหอมดินพี่น้อง ทีนี้ผมมาพบกับเครื่องในวัวนี่แล้วเป็นแกงเผ็ดที่ก็แล้วร้อย หอมจัง ร้อน พาพี่น้องมาย้อนยุคกันสักนิดนึงหุงข้าวหม้อดินแล้วก็กินกับแกงเผ็ดเครื่องในวัว แต่ก็มีความสุขในการรับชมนะครับทุกคนทุกใจคลิปว่ากันด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปกับอาเล็กพาชิมแล้วอาเล็กพาไปไหนปรุงได้กินได้ชิมตรงไหนนะครับแล้วเจอกันไหมครับสวัสดีครับ